ผมไม่มีเข็มทิศ ถ้าต่อไปตัวที่มันเป็น700อะ ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ อยู่ข้างบนหน่อย ดูไว้มันจะวิ่งไปวิ่งมา
อ๋อผมเห็นละมันนิ่งแล้วเนี่ยมันนิ่งแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม700ใช่ไหมน่ะ
600ไหมเหรอ
700
เนี่ยมันนิ่งแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง700
ยิงได้เนี่ย
ไม่โดน
ได้ผมได้ผมได้
เด้ เหรอ
นั่นนั่นนั่น มีตัวหนึ่งหมอบแล้ว
นี่ไงมันไม่ยินแต่เราหรอกมันไม่ยินแต่เราหรอกนี่ไง
มันไม่รู้หรอก มาละ ใช่ครับ
เห็นไหมเออนั่นแหละ
ไปแล้ว
มันยิ่งเขียวนิดเดียวอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวมันไม่อยู่นิ่งอะ
เออรอเรารอเลยเรานิ่งเราใจเย็นพอ เราใจเย็นพอเว้ย ไม่นิ่งก็ไม่ยิงอ่ะเอาดิ
มีตัววิ่งผ่านอยู่
เห็นได้เห็นแล้ว
โอ้โหเฮียแม่งลุกพอดี
โหมึงวิ่งผ่านจังวะไอ้สัส
วิ่งมดแตกลังเลย
อือ
เฮ้ยไอ้นานานะมาแล้วเนี่ย
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ ไม่เห็นว่ากูหรอกไอเวน
กูอยู่โคตรไกลกูบอกเลย
เออ เห็นกูก็บั๊กแล้วล่ะ หยุดวิ่งสักทีดีกว่า เออได้ไงไอตัวนี้มันนั่งกู้ศพอยู่ เรียบร้อย
อ้าว พี่ <laughs> ไม่บอกว่าพี่จะยิงกับผมยิงซ้ำไปอีกทีนึง
นะฮะ
ฮะ
ลูกค้าลูกค้าเราต้องแย่งลูกค้ากันแล้วล่ะ
เราตั้งโอ้โหพี่ขายตรงเหรอ
หาเลยหาซ้ายขวาหาตามใจชอบเลย
เฮ้ย นี่ในสนามบิน
ตรงไหน
ตรงกลาง โอ้ยพี่โจ
โอเคผมหลบมาฝั่งนี้ กลางไหนวะ
ตรงเนี้ยตรงโรงนอนนะพี่นี่มันเสิร์ชของอยู่อะ นี่แน่เห็นปะ
เห็นแล้ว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  กระดาษวิ่งเข้าไปในนั้นในรูกะในรูเลย
เอ้าไอ้เหี้ยเปลี่ยนทิศเฉย
หายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันอยู่โรงนู้นอะ
กำลังโดดเห็นไหมวิ่งไปวิ่งมาบนหลังคาเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเครอมันนิ่งรอมันนิ่ง
มันไม่นิ่งอะมัน
วัด 500ไว้
warp อยู่นะมัน warp อยู่นะใจเย็น เฮ้ย
นิ่งแล้วเฮ้ยยังไอ้สัตว์เอ้ย จะไปไหนวะจะไปไหนวะ
มันโดดไปไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนอะ
มันยืน
เฮ้ยกลับมา
เฮ้ยอย่าไป ลูกค้าลูกค้าอยู่กับเราก่อน
กลับมากลับมาอย่าไปฝั่งนั้นลูก กลับมาฝั่งนี้มาหาพ่อเร็ว
ลูกค้ากลับมาหาเราก่อนครับ
<chuckles>
เฮ้ย
เย้ย
พลาด
ผมไม่รู้ว่ามันนิ่งหรือมันแหลกอะเมื่อกี้
ใช่ไงผมก็ไม่กล้ายิง
โอ้ลูกค้าหามเอ้ยไปโดนยิงตายฝั่งนู้นอะบอกให้มาฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ตายอยู่ดีพี่
เวร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใจเย็นพอเว้ย
ต้องรอให้แม่งนิ่งๆเลย
โอ้ยเสียดายลูกค้าเมื่อกี้ เนี่ยยิงกันทำไมเนี่ยบาเลต
เฮ้ยนี่ลูกค้าอยู่ข้างล่าง ที่เดิม
ตรงไหน
จะอยู่ข้างล่างตรงพุ่มไม้ มันเข้าไปในตึกแล้วปะวะ
ไหน
ตัวมันวาร์ปอะมันยิงยากอะเฮ้ยนี่มันปีนขึ้น
ผมมาไม่เจอ มันปิดใช่ไหม เรียบร้อยโดนเลือดแตกเมื่อกี้ เลือดแตกอยู่เลือดแตกอยู่ ไปไหนแล้ววะ
นี่มันวิ่งไปในอาคารพี่
เห็นแล้ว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 
มันปีนขึ้นอะไรวะนะขึ้นหลังคา
หลังคา มันไปไหนอะเนี่ยไปเอาปืนเฮ้ยกล่องอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ เดี๋ยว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 เอ้า
เฮ้ยนี่ไงอยู่ในบนหลังคาเนี่ย
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน
เอามันนิ่งกัน
เอาลงแล้ว
นี่มันยังวิ่งอยู่บนหลังคาอยู่เลย
<chuckles> เอาซะกูเหนื่อยเลยเย็ดเป็ด
เชี่ยกูเสียไปหลายนัดแล้วนะกับมึงเนี่ย
มันไม่ตาย
เอ้า
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว โอ้ไอ้สัตว์มึงทำอะไรเนี่ยมึงจะยิ่งจะหยุดก็หยุดดิ ก็โดนยิงตายหรอกห่ามึงเอ้ย
มันทำอะไรของมันวะแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
มันวิ่งล่ออยู่นั่นแหละมันวิ่งล่อวิ่งล่อวิ่งล่อ
มันวาร์ป มันวาร์ปอะ
ใช่
พี่วิ่งเหรอพี่เดินเหรอ
ใช่ๆผมเดินผมจะหาที่หมอบละเหนื่อย
ไอ้เหี้ย ไม่โดนได้ไงวะ
ระวังไฟนะ
ไม่เข้าใจ
นี่ไงมันอยู่บนหลังคา <chuckles>
ไม่
ลูกค้าเราแม่งกวนตีนว่ะ
เฮียกูลูกค้าอย่างงี้ต้องโดนกระทืบนะ
เอออยู่เฉยๆอยู่ <clears throat> อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆลูก
มันเหมือนมันตัวมันวาร์ปอะ
อยู่เฉยๆดิลูก
ทำไงกับลูกค้าดีวะ เฮ้ยมันลงมาละมันลงไปข้างหลังละ
ยัง <chuckles> ยังไม่ลง
เอ้า
มันยังไม่ลงมันยังไม่ลง เฮ้ยอื้อฮือ อยู่นิ่ง
มันต้องอยู่นิ่งอะไม่งั้นไม่ได้เลยอะ
ๆมันก็เหนื่อยเดี๋ยวมันก็เหนื่อย เดี๋ยวมันก็เหนื่อยเดี๋ยวมันก็เหนื่อย มึงวิ่งดิมึงหยุดดิ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหนื่อยยัง ยังอีก ยังอีกเดี๋ยวเริ่มวิ่งช้าลงแล้ววิ่งช้าลงแล้ว
แต่มัน moonwalk อะของผมอะ
ใช่เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยยัง ยังฮาร์ดยัง เฮ้ยอื้อฮือไอ้เวรแม่งดื้อจังวะ
ถ้าเป็นลูกกูจะตีให้ตายไอ้สัตว์
โอ้ย อย่าดื้อดิอยู่เฉยๆ นิ่งก่อน
เฮ้ยหายไปแล้ว
อ๋อ ห่วยเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เว้ยมาละ
กูใส่เลยแล้วกัน โดนว่ะฮาร์ด
มันวาร์ปจัด อ๋อโดดไปละ อยู่ในอาคารหมอบในอาคาร
โอ้
เสียงจะทาง
สมน้ำหน้าเขายิงเอาซะ แต่ฮาร์ดยิงไปทำไมไม่ตายวะ
นั่นดิ
ผมเป็นเลือดแตกเลยนะ
เหรอ
ใช่ ฮาร์ดมันมาขวาละมาขวาละฮาร์ด มันจะทำอะไรมันจะทำอะไรมันจะปีนลงหรือเปล่าวะ มันทำอะไรมันจะทำอะไร มันทำอะไรเนี่ย
มันหมอบอยู่หลังป้ายอะ
โอเค
ผมยิงโดนใช่ไหม
ใช่ๆเห็นเลือดแตกเลย
แต่ทำไมไม่ตาย
ระยะนี้ไม่น่ารอดนะบาเลตเนี่ย
วาเล็บไม่รอดทุกระยะไม่เหรอ900ยังเดทมาแล้วเลย
ใช่
ปรับ damage เอ้ยวิ่งละวิ่งละ
มันลุกแล้วมันลุกแล้วมันลุกแล้วมันวิ่งแล้วเฮ้ยมี2คนคนหนึ่งอยู่ข้างในข้างล่างคนหนึ่งอยู่ชั้นล่าง
เห็นแล้วแล้ว โอ้พี่แต่มัน moonwalk หมดเลยอะไม่ชอบเลยอะ
เอาไอ้เหี้ยมัน <laughs> เฮ้ยมันจะฆ่ากันเปล่าวะเฮ้ยมันจะฆ่ากันมันจะฆ่ากัน
โอเคเฮ้ยนี่ใครเก้า
ฮาร์ดยิงตัวไหนฮาร์ดยิงตัวนี้ใครก้าวเหรอ
ใช่ตัวบนพี่เหลือตัวในอาคารตัวในอาคารหมอบแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เหลือตัวในอาคารตัวในอาคาร
เสียงเหมือนแบบ C4 เลยอะระเบิดเมื่อกี้
นั่นดิ พี่ดูตัวในอาคารอยู่ใช่ไหม
ใช่ๆมันอยู่ซ้าย
เฮียลูกค้าดื้อสัตว์ อยู่นิ่งๆสิครับคุณลูกค้า
มันยิงกันอยู่จะใส่เอาซะ
มันหลบอยู่ไอ้ตัวนั้นนะ กลางคืนนี่มันดีอย่างนี้เอง เนี่ยมันใส่กันอยู่ B3 ความชิบหายคืออะไรเลยพี่
กูชีพจัง อะไร
ในวิชั่นผมจะหมด
ซื้อรัว เอ้าไอตัวในอาคารไปไหนวะทำไมไม่ไปรัว
มันเหมือนมันหมอบวะเฮ้ยเห็นละมาข้างล่างแล้วพี่
โอเคโอเคโอเคได้แล้วรอนิ่งรอนิ่งรอนิ่ง นิ่งยังนิ่งยัง
ผมจุดบอดอะ
เอ้า วาร์ป
ไหนอะ
หายไปแล้ว
อ้าว มันวิ่งมาตรงจุดบอดผมพอดีอะ
หายไปแล้ว มันวาร์ปหายไปแล้ว ไปดิข้างบนข้างบนข้างบนฮัทตรง
เห็นแล้ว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 
นั้น มันยิ่งนิ่งยังนิ่งยัง
ยัง
นิ่งยัง รอ
รอใจเย็น
เรายิงพร้อมกัน
หนึ่ง
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ยังไม่นิ่งอ่ะ
หนึ่ง
ยังไม่นิ่ง ยิงเลย
อุ้ย
ตาย GGWP 101สวย
ใช่เหรอ แจม
ใช่
โอ้คุณลูกค้า
มันว่ะ ลูกค้าคุณลูกค้าชื่อไม่ซ้ำกันเลยนะคุณลูกค้าผมว่า
ไปกู้ไหมเดี๋ยวผมทิ้งปืนกับของไว้ให้
ไปจริงเดี๋ยวไม่มีคนอยู่เลยนะ
นะ ลองไงลอง
จะไปจะลองไปอ่ะ
เพราะว่าเตียงผมก็อยู่ตรงเนี้ย เอาไหมเอาไหม
เอาปืนกลไปไหมล่ะอยากเอาปืนกลไปไหม
เอาปืนกลไปก็ได้พี่เดี๋ยวผม
โอเคมาเด็ดขึ้นบาลัยผมมา อ่ะ
นี่ผมฝากกระเป๋าด้วย
เย็ดลู อาจจะขึ้นตึกผู้โดยสารใช่ไหม
ใช่ใช่ไปดู
ถ้าตายแค่เกิดแล้วก็มาเอาของใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าตายก็มาเอาของได้อยู่ดีพี่
เดี๋ยวผมส่องตึกผู้โดยสารให้ ไม่มีคนเลยวะ แต่ก็ระวังหน่อยเด้อ
ได้ครับ เห็นผมปะ
มันเยอะ ขึ้นฝั่งนั้นเหรอ นี่ไงเทสก็ยังยิงกันอยู่ดิ75 เมตร หาได้ยินเสียงปืนเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินเลยพี่เงียบมาก
เทสยังยิงจุซี่จังอยู่เลย
มันขึ้นหลังคาไงวะพี่
ฮัทได้ไหมน่ะที่วิ่งอยู่บนอยู่ชั้น2อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมนี่แหละ
มันมีบันไดอยู่หรือเปล่า บันไดอยู่ฝั่งข้างหน้าหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ว่ะบันไดอยู่ไหนวะ เฮ้ยฮามันยังอยู่ A2 ยังอยู่เต็มเลยได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ได้ยินเลย
แต่ว่ามันยิงอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
แล้วผมไปลงข้าง
หาทางขึ้นก่อน <laughs> โอ้ยมันปีนบันไดขึ้นนะ
เดี๋ยวผมไปปีน
บันไดด้านข้างอ่ะขึ้นได้แน่
โอ้ยเสียงดังชิบหาย นี่ไง เคมศพ
มีปืนมีของไหม
เอ็ดดอทวะศพเอ็ดดอทเฉย มาไงวะเนี่ย
<laughs> ไอ้สัส อยู่ข้างบน2ศพเลยนะ2หรือ3วะ
อุ้ยโคตรแซ่บ
อือหือเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง
M16 อันนี้ IGG อะไรของพี่นะ
EWP
อุ้ยนาวิชั่นขอ
<laughs> ของที่ต้องการ ไอ้ของมันก่อน
เออเอาไปเลย มันมีเตียงอยู่ตรงนี้เนี่ย PCU ชิป
ไว้แล้วฮะ ผมเลือดลดผมหนาว
ได้พี่
ต้องวิ่งต้องขยับร่างกายครับ ซื้ออะไรมาใส่ดีวะ
ชุดซ่อมปืนกระสุน M16
ไม่มีคนเนาะสบายเนาะ
ไม่น่ามีพี่
เตรียมร่างกายแป๊บ
ผมเอาปืนพกมาติดตัวไปดีกว่า
เอา FK18 ผมล่ะ
นี่ไงอยู่ เฮ้ยเฮียกูจะเอาปืนพกมาทำไมวะ กูได้
มันมีบัตรไหนไหม
เฮ้ย ไม่มีสไนพี่
เอ้าเหรอมีแต่ปืนกลซัดกันเลยดิ
ใช่
มันขึ้นหลังคาทำไมวะ มันมีกล่องบนหลังคาหรือเปล่า ระวังนะ กล่องมันจะไม่ render นะเวลาอยู่บนหลังคาระวังอยู่ไกลๆอ่ะ อาจจะเป็นเหมาะเป็นที่ซ่อนก็ได้นะ
ไม่มีนะพี่ โอเค ผมพร้อมกลับแล้ว มีศพตรงไหนอีกปะ
ก็ในป่าไม่น่าไปหรอกในป่าไม่ไปไม่ไป
ในป่าไม่ต้องไปหรอก
แค่นี้แหละหมดละ
สโคป M82 เอาไหมสโคป
ถ้าเก็บได้ก็เก็บก็ได้จะได้ไม่ต้องซื้อ แต่ก็ผีพร้อมเล่นเหมือนกันนี่หว่า
ไม่ต้องเอาแล้วกันเนาะ
แล้วเอาไปใส่คาใส่อะไรก็ได้ถ้าอยากเล่น
ไม่ ผมเก็บไม่ได้แล้ว ตัวเต็ม
โอเคพอละ มากลับมาประจำการ เดี๋ยวว่าไปนอนแล้วดื้อ
เฮ้ย ไปโผล่ A3 เฉยเลย
เฮ้ยมิสเตอร์โซฟไปอยู่ A3 ได้ไงวะมันยังยิงคนอยู่ B นั่น700อยู่เลย น่าจะหมดแล้ววันนี้เรา อาจจะมาแบบว่าตอนมันกำลังท้ายเกมก็ได้
คงงั้น
พอดีกับบวกกับที่เรามาแล้วมันก็แบบ
ตอนนี้มันก็ตี 2แล้วอะ
แต่ว่าตอนที่ฮาร์ดวิ่งไปมันจะมีพวก ไอ้นา
นี่มันยิงกันอยู่
ที่มันยิงแลกกันอะ
ฮะ
ที่มันยิงแลกกันตายอะอยู่ไหนไม่รู้นะ
พักก่อนเลยว่า ผมได้ปืนมาป้องกันตัวแล้วพี่ อุ้ยโอ้โหเสียงปืน
เสียงปืน
จากทางซ้าย
ทางไหน ซ้ายหรือขวา
ผมได้ยินจากทาง
ซ้ายฮาร์ดใช่ไหม
ซ้ายผมขวาพี่
โอเค เป็นอะไรวะ มันได้ยิงใส่ฮาร์ดไหม
ไม่ ได้ยินเสียงแบบไกลๆเลยว่าแว่วอะ
ฮาร์ดจะเพิ่งวิ่งตรงมาทางนี้ ทำท่าอ้อมๆหน่อย เออ
ได้ครับได้ ใช่ เหี้ยกูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
มันยิงฮาร์ดอยู่ทางไหนวะเมื่อกี้วะ
มันไม่ได้ยิงผมพี่ มันยิงกันอะ มันยิงกันมันไม่ได้ยิงผม
เหรอ
ใช่
เซิร์ฟเวอร์ restart ตี 2 6 โมง 10 โมง บ่าย 2
ตีสองเซิร์ฟจะรีแล้วนี่หว่า ขอของหน่อยครับ
เฮ้ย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  <laughs> อะไรวะ อันนี้เอาไป อันนี้เอาไป เก็บรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
เดี๋ยว
โอเค
มาร์ค18แม็ก
พอละ ได้เลยซ่อมปืน
ที่ทำปืน
ผมก็มีส่วนตัวอยู่